พื้นที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เพิ่งมาทำไม่ถึงปีเหมือนแนวคิดที่ว่าคุณจะพัฒนาใครเขาเนี่ยคุณต้องพัฒนาตัวเองก่อนสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคุณต้องรู้จริงก่อนคุณจึงจะไปสอนชาวบ้านได้ผมไม่เคยทำมาก่อน
เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว สุขใจลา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  เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว สุขใจ
ด้วย การเป็นนักพัฒนาชุมชนถ้าคุณจะสร้างศรัทธาเนี่ยคุณสร้างยังไงถ้าคุณไม่เริ่มจากแบ่งปันให้ชาวบ้านแล้วสอนให้ชาวบ้านเขายืนอยู่ด้วยตัวเอง จะซื้อมันทำเองได้ไหมก็น้อมนำแนวทางของสมเด็จพระเทพโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไปต่อยอดโครงการควิกวินเก้าสิบวันหลักเริ่มแรกในการทำเลยสอนให้ชาวบ้านหรือสอนให้ตัวเราเองเนี่ยลดเรื่องรายจ่ายก่อนโครงการควิกวินเก้าสิบวันที่เราทำอยู่เนี่ยบางคนไม่เชื่อว่าทำได้คนที่ไม่เชื่อคือคนยังไม่ได้เริ่มแต่ถ้าคุณเริ่มแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มาก ที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นผลพวงมาจากการที่ผมได้ลงมือทำเองในฐานะพนักงานขยายผลมาสู่ชาวบ้านโดยเปิดบ้านเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านไปเอาแนวความคิดว่าทำง่ายๆรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยปรุงดินแล้วก็สร้างเป็นแหล่งอาหารในหมู่บ้าน
เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าวสุขใจ ลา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  เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าวสุขใจเรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว เรามีผักสวนครัวเอาผักสวนครัวแล้วมาทำกับข้าว สุขใจ